ป้าทำไม้ไปทำอะไรเอาไม้ไปทำอะไร
จะบีบนี่ไหมจะบีบนี่ไง
อะไรนะ
ทำไม้สอยไงสอยมะม่วงไงจะสอนตัวยอดเลยแต่เอาพี่มาให้หน่อย
อ๋อ
นี่ตรงนั้นนะเป็นต้น
ป้ามิตรอยู่ไหนอ่ะ
ไปโต๊ะอ่ะ
ไม่มี
ดูดี
เดี๋ยวที่เราไปแล้ว อาทิตย์เอามีดไปใช่ไหม มีดนู่นน่ะอยู่ที่มือคาอยู่น่ะ มีด นี่อยู่ที่มือคาหลักฐานน่ะ อาทิตย์ทำอะไรอ่ะ เอากล้วยอีกเหรอ ผ่าน ฮะ ทำไมอ่ะ โค่นเหรอโค่นทำไม โค่นเอากล้วยเหรอ แป๊บหนึ่งนะโอ้มรอมีดอยู่
ไปเลย
กล้วยเอากล้วย โอ้ยสวยเลย
ไป
ทำไมอ่ะ เอามีดให้มา
ไม่ทำอะไร
มันจะไปทำ มันจะไปใส่มะม่วง
ผม
ได้แล้ว รอนิดรอหน่อยไม่ได้เลย
มีกล้วย นานู้นไม่เคยไปดูเลย ปลูกก็มี
เอา
ดู
เจอรถมายัง
ไหน
เอามาแล้ว วิธีการใส่มะม่วง เดี๋ยวทำน้ำพริกน้ำปลาหวานไปให้คนที่งานตน
แต่ไอ้นั่นน้ำว้าเขียวไม่อร่อย นานู้นมี คนบ้ามาปลูก
ใครนะ
คนบ้ามาก่อนคนบ้าที่นี่มีสองคนนะ
ทำไม
อีกคนนึงอ่ะ เจอกล้วยที่ไหนก็เอา เจอต้นกล้วยที่ไหนก็ขุดแล้วก็สะพายไปปลูก ไม่ให้ปลูกไม่ได้ในแถวนานปลูกไว้เต็มเลยเดี๋ยวนี้ตายไปแล้วเดี๋ยวอีกคนนึงไปไหนในไฟควันกุ๊บเลย เผาไปเรื่อยแม่งเลยเผามาเรื่อยเผามาเรื่อย
เขาไปเลยอ่ะ
เป็นคนบ้า
ได้เหรอ
เออบ้าอีกคนนึงเนี่ยปลูก
อันนี้ดูไหมนี่ดูให้ดูปลายดิทำไปแล้วดิ
แล้วอีกคนนึงบ้าอะไรป่ะ บ้าเผาเก็บกวาดไปหมดตามเขา
โอ้ย
ไปไหนเก็บขยะเผาไปเลยทุกอย่าง
โอ้ยไป ใส่มะม่วงกัน เอา
ทำไง
ทำไรนะทิพย์
ล้างบ้าเลย
เดี๋ยวมันก็ไหลไปหรอก
อะไรไปไหนล่ะ
หลับ
เอาไปเลย
เดี๋ยวเก็บไปนั่นเอา
แล้วที่เจ้าของกันบ้างเดี๋ยวเราเอาขี่รถเก่งมารับเลย แล้วที่หลบนะเดี๋ยวจะสอยมะม่วงแล้ว เริ่มจากลูกนี้ก่อนเลย
สอยเก่งนะ
โอ้ยลูกเล็กๆจะไปเอาไปทำไม ว่าลูกใหญ่ๆข้างบนหมด เอาถุงไว้ไหนอะ ไปอุ้มตรงโน้นเนี่ย ลูกเล็กๆจะไปมาเอานี้ทางนี้ดิ
อุ้ย
ไปเอาทำไมลูกเล็กๆเนี่ยทางนี้ลูกใหญ่ๆเนี่ย มามึงเอง
ไหน
ถุงไปไหนนะ เนอะ ไม่ให้เด็กๆ ถุงอยู่ไหนอิ่ม
ถุงอย่างอ่ะ
ลูกใหญ่ลูกใหญ่ลูกใหญ่อิ่มลูกใหญ่นี่
หนูไม่ได้ถือถุงอะไรมาเลย
เอาถุงไว้ไหน
ถุงอย่าง
ฮะ
ถุงไหน
ถุงเมื่อกี้ให้ถือไว้ไปไหนอะ
อุ้มแล้วที่เขาให้อิมถือถุงอะไร
ไม่ได้ถือบ้าเลย
ที่จะมั่ว
บ้าให้อิ่มถือไว้ถุง
เดี๋ยวที่หลบนะ เดี๋ยวหลับคาวม่วงนะไม่ใช่ว่าม่วงก็ล่วงได้นะ นี่ไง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 
กุญแจรถอยู่ไหนเนี่ย
อยู่กับอุ้ม
ฮะ
อยู่กับอุ้ม ไม่ใช่มะม่วงก็ล่วงได้นะไม่ใช่มะม่วงก็ล่วงได้นะ
พอแล้วมั้ง
นี่ไงไม่ใช่มะม่วงก็ล่วงได้นะ
พอแล้ว
เจอถูกต้อง
รีบเก็บเอง
พอยัง
พอแล้ว
เดี๋ยวมันจะเน่าคาต้นนะเด็ก
ทำไมเป็นไงเวลาได้สอยแล้วอยากจะสอยอีกเงี้ย
ไม่ใช่มะม่วงก็ล่วงได้นะ
เดี๋ยวค่อยอยากจะกินแล้วค่อยมาสอยพอแล้ว
นี่ตัว เดี๋ยวไปตรงนี้ดิ อย่าเต็มเลย
อุ้ยหล่นแตกแล้ว พอแล้ว
โอ้แตกนี่อันนี้
พอแล้ว กินไม่หมด
ไม่ใช่มะม่วงก็ล่วงได้นะ
เฮ้ยสนุกเลย
นี่
ยังจะเอาอีก
ไม่ใช่ เขาก็เก็บไปหมดเลย เก็บไปให้หมดเลย
พอแล้วคนอื่นเขาจะได้มาเก็บ
ให้เขาเหรอ
เออคนอื่นเขาอยากกินเขาก็จะมาเก็บ
อ่ะ
อันนี้เป็นมะม่วงมันหรือมะม่วงเปรี้ยว
เปรี้ยวเปรี้ยวด้วยพอมันแก่แล้วมันจะแบบออกมันๆหน่อย ผมมาเก็บบ่อยกินบ่อยเวลามาเสิร์ฟก็เก็บ พอแล้วนะ
พอแล้ว
ถ่ายดิที่ปืนเนี่ยเปลี่ยนจากเต็มเลยเนี่ย
เก็บเลย
พอแล้วนะพี่
เก็บมะม่วงก่อน เอ้ย
วางไว้
<laughs>
ไปกินดิ ไม่ชอบกิน ชอบกินอะไร ชอบกินเปรี้ยวเลย บ้านพี่หนูเลยมะม่วงมัน
มะม่วงเปรี้ยวอร่อย
ไม่อร่อย
นะ เมื่อกี้มันสอยไปไว้ตรงไหนบ้าง
หมดแล้ว
สอยอยู่1 นาทีได้ถุงหนึ่งเลย